วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าวโพดเขารวกพัฒนาก้าวไกล เริ่มต้นดำเนินกิจกรรมในปีพุทธศักราช 2561 โดยมีจุดเริ่มต้นจากนายสุริยาหงส์ถวิล ประธานวิสาหกิจชุมชน เป็นผู้ชักชวนสมาชิกและเพื่อนเกษตรกรในพื้นที่ตำบลเขารวก เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ ซึ่งในพื้นที่ตำบลเขารวกมีพืชไร่เป็นพืชเศรษฐกิจหลัก หนึ่งในพืชเศรษฐกิจหลักคือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยในแต่ละปีราคาผลผลิตมักจะมีราคาที่ตกต่ำ
ครับก็ได้มีโอกาสนะครับมีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการทำมาตรฐาน GAP เป็นรายเดี่ยวนะครับผมก็เลยเข้าร่วมนะครับแล้วก็ได้ใบมาตรฐานเป็น GAP รายเดี่ยวมานะครับ แล้วก็พอได้มาตรฐาน GAP รายเดี่ยวแล้วก็ผลิตข้าวโพดนะครับไปขายก็ประสบปัญหาอีกนะครับเนื่องจากว่าร้านในพื้นที่เขาไม่ได้บวกราคาเพิ่มให้นะครับในการทำ GAP นะครับเขาก็รับซื้อในราคาข้าวโพดทั่วไปนะครับ ก็เลยมีความคิดนะครับริเริ่มนะครับก็เลยจะชักชวนเกษตรกรที่มีแนวคิดเดียวกันนะครับที่ประสบปัญหาคล้ายๆกันเนี่ยนะครับก็รวมกลุ่มเป็นกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนนะครับก็มีหน่วยงานทางนักส่งเสริมนะครับของเกษตรอำเภอนะครับเข้ามาสนับสนุนกลุ่มนะครับให้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับก็เริ่มต้นทำมาตรฐาน GAP แบบกลุ่มนะครับ ก็พอได้ใบวิสาหกิจชุมชนมาแล้วนะครับแล้วก็ทำมาตรฐาน GAP แบบกลุ่มแล้วเราก็รวบรวมกันซื้อปัจจัยการผลิตร่วมกันนะครับแล้วก็ผลิตร่วมกันแล้วก็ขายร่วมกันนะครับเดิมนี่ยังไม่ได้ปรับปรุงคุณภาพนะครับก็เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วก็ไปขายกับบริษัทผลิตอาหารสัตว์โดยตรงนะครับ ก็ได้ราคาดีระดับหนึ่งนะครับแต่อยากจะได้ดีมากกว่านี้นะครับถ้าเรามีการปรับปรุงคุณภาพให้ตรงตามตลาดต้องการนะครับอย่างที่ตลาดต้องการต้องการความชื้นที่ 14.5 นะครับแล้วก็สิ่งเจือปนไม่เกิน 5% นะครับเราก็เลย มีแนวคิดนะครับจะรวบรวมเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะได้มียอดผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วเพื่อจ้างร้านเอกชนนะครับเพื่อปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ส่งผลิตขายให้กับบริษัทผลิตอาหารสัตว์โดยตรงครับไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางครับผม
วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าวโพดเขารวกพัฒนาก้าวไกล ดำเนินกิจกรรมหลักในการผลิตและปรับปรุงคุณภาพข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มาตรฐาน GAP และมีการดำเนินกิจกรรมเสริมหลากหลายกิจกรรม อาทิเช่น กิจกรรมการปลูกข้าวโพดไซเลจ กิจกรรมด้านการประมง กิจกรรมด้านปศุสัตว์ และกิจกรรมอื่นๆ ตามความสนใจของสมาชิก วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าวโพดเขารวกพัฒนาก้าวไกล มีการบริหารจัดการกลุ่มในรูปแบบคณะกรรมการ ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของสมาชิก มีวาระละ 4 ปี และมีระเบียบข้อบังคับอย่างชัดเจน เพื่อเป็นแนวทางและหลักเกณฑ์ในการดำเนินกิจกรรมของวิสาหกิจชุมชน โดยระเบียบข้อบังคับต่างๆ ล้วนมาจากสมาชิก และมติในที่ประชุม โดยในการประชุมแต่ละครั้ง มีการจัดทำรายงานการประชุมทุกครั้ง รวมถึงมีการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ให้แก่สมาชิกและเครือข่ายได้ทราบ นอกจากนี้สมาชิกวิสาหกิจชุมชนทุกคน รวมถึงสมาชิกเครือข่ายต้องมีส่วนร่วมในการวางแผนการผลิต และทบทวนแผนการผลิตร่วมกันอย่างน้อยปีละ2ครั้ง และสมาชิกต้องเข้าร่วมประชุมประจำเดือนอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง เพื่อรับทราบความก้าวหน้าในการดำเนินกิจกรรมของวิสาหกิจชุมชน สถานะด้านการเงิน ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินกิจกรรมของวิสาหกิจชุมชน และเพื่อนสมาชิก เพื่อหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน
สมาชิกนะครับก็ตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตเลยนะครับสมาชิกก็มีส่วนร่วมในการวางแผนการผลิตนะครับทำ AFP ของกลุ่มนะครับทำเป็นรายเดี่ยวนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมวางแผนนะครับทั้งปัจจัยการผลิตกำลังเครื่องจักรแผนปลูกแผนเก็บเกี่ยวนะครับจนถึงแผนปรับปรุงคุณภาพแผนนี้จะใช้ส่งข้าวโพดเมล็ดแห้งให้กับบริษัทผลิตอาหารสัตว์ด้วยนะครับเพื่อเราเป็นการประเมินค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนเลยนะครับว่าเราจะใช้เงินซื้อ หรือจ่ายในช่วงเดือนไหนบ้างนะครับแล้วก็ใช้งบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเป็นการบริหารจัดการแบบกลุ่มครับผม
เพราะมีอะไรเราก็ต้องเรียกประชุมก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรเราก็มีการประชุมมีการวางแผนการจัดการถ้าเราไม่มีการวางแผนนะ เกิดเราปลูกข้าวโพดอย่างนี้นะ สมมุติว่าถ้าเราปลูก เยอะๆเวลาหน้าแล้งมาตลาดมันตันช็อปไม่ทันอะไรมันก็จะเกิดปัญหาแก่กับสมาชิก คือผลผลิตมันจะเสียหายเพราะฉะนั้นเราต้องมารวมกันวางแผนทุกคนต้องมาวางแผนร่วมกันหมดทุกคน แล้วก็แจ้งข่าวสารให้ทราบ ว่าพายุจะเข้าอย่างนี้นะประธานก็จะแจ้งมีไลน์กลุ่มเลยค่ะ อันนี้ให้เราเตรียมตัวรอรับว่าฝนมันจะมากแม้กระทั่งการหยอดการเตรียมดิน การอะไรทุกอย่างเราก็ต้องสื่อสารให้กันรู้ อันนี้คือการวางแผนการผลิต ถ้าเราไม่มีการวางแผนเราก็จะไม่ได้ผลผลิตที่ดี อันนี้ก็คือเป็นมติของกลุ่ม ที่ทำร่วมกันเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรู้แผนต้องรู้วันที่ปลูกวันที่เก็บเกี่ยวเราจะเก็บเกี่ยวช่วงเดือนไหน เพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่ได้ตรงกันเก็บเกี่ยวมันก็จะไม่ประดังประเดกันเพื่อนำผลผลิตไม่ให้เสียหายซึ่งทยอยออก เคลียร์ให้มันแบบกลุ่มเราเราจะได้ขายให้สะดวกเนาะต้องมีวางแผนร่วมกันแล้วก็ประชาสัมพันธ์มีอะไรก็ประชาสัมพันธ์ให้กันรู้ทุกเรื่อง ประชุมบ่อยมาก เข้ามาใหม่ๆแทบจะร้องไห้นั่นแหละอยากลาออก ตอนนี้ไม่อยากออกแล้ว เพราะถือว่าทุกคนชุมชน มีรายได้ร่วมกันแล้วก็มีอาชีพ มีรายได้ต่อไปเราก็จะสอนให้คนรุ่นหลังขึ้นมาแบบทำเป็นตัวแทนของพวกเราต่อไปค่ะ
นอกจากนี้ วิสาหกิจชุมชนยังมีการจัดเก็บข้อมูลต่างๆของสมาชิก และข้อมูลด้านบัญชี ด้านสถานะการเงินของวิสาหกิจชุมชน ในรูปแบบแฟ้มเก็บเอกสาร และในรูปแบบไฟล์คอมพิวเตอร์ ซึ่งสมาชิกและคณะกรรมการสามารถตรวจสอบความถูกต้อง ความโปร่งใส ในการดำเนินกิจกรรมได้ตลอดเวลา สถานะด้านการเงินของวิสาหกิจชุมชน ได้รับการสนับสนุนสินเชื่อแปลงใหญ่ ปี 2565 มูลค่า 10 ล้านบาท จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอลำสนธิ แบ่งออกเป็น 2 ด้านได้แก่ สินเชื่อด้านปัจจัยการผลิต การรวบรวมผลผลิต อนุมัติสินเชื่อ 4,203,600 บาทถ้วน สินเชื่อโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทย มูลค่า 5,796,400 บาทถ้วน วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าวโพดเขารวกพัฒนาก้าวไกล มีการจัดสรรผลกำไรจากการดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. ปันผลให้สมาชิก 20% 2. สมทบเงินวิสาหกิจชุมชน 20% 3. สาธารณประโยชน์ 10% 4. ค่าบริหารจัดการ 50% ซึ่งผลการดำเนินกิจกรรม 4 ปีที่ผ่านมา ผลประกอบการของวิสาหกิจชุมชนมีกำไรทุกปี นอกจากนี้ วิสาหกิจชุมชนมีการส่งเสริมให้สมาชิกมีการลงทุน และส่งเสริมการออมแก่สมาชิก โดยในปี 2564 มีเงินหุ้นที่ได้จากการซื้อหุ้นของสมาชิกหุ้นละ 100 บาท มีมูลค่ากว่า 168,000 บาท ซึ่งวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมให้สมาชิก ซื้อหุ้นเพิ่มทุกปี โดยจะนำเงินหุ้นส่วนนี้ไปลงทุนในการซื้อฉลากธกส.ซึ่งได้รับความเห็นชอบและอนุมัติจากสมาชิกแล้ว ในส่วนของเงินออม สมาชิกมีการออมเงินร่วมกันทุกปี ซึ่งในปัจจุบันมีเงินออมมูลค่ากว่า 56,000 บาท นอกจากนี้วิสาหกิจชุมชนยังมีการสำรองเงินทุนไว้ เพื่อการบริหารความเสี่ยง ในกรณีมีเหตุฉุกเฉิน หรือเหตุจำเป็นต้องใช้เงิน สามารถนำเงินส่วนนี้มาใช้ในการบริหารจัดการเหตุฉุกเฉิน และแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ ผลการดำเนินกิจกรรม 4 ปีที่ผ่านมาของวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าวโพดเขารวกพัฒนาก้าวไกล ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทำให้สมาชิกและเครือข่ายมีรายจ่ายที่ลดลง มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น จากการดำเนินกิจกรรมการผลิตร่วมกัน นอกจากนี้วิสาหกิจชุมชนยังมีการจัดสวัสดิการต่างๆ ให้แก่สมาชิก อาทิเช่น สมาชิกมีสิทธิ์กู้ยืมปัจจัยการผลิต และค่าเก็บเกี่ยวผลผลิต มีการทำประกันชีวิตให้แก่สมาชิกทุกปีเป็นต้น ซึ่งหลังจากที่วิสาหกิจชุมชนมีรายได้และสถานะทางด้านการเงินที่มั่นคงแล้ว วิสาหกิจชุมชนได้มีการคืนกำไรให้แก่ชุมชน โดยมีการจัดสรรรายได้ส่วนหนึ่งสำหรับการดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ โดยในปีที่ผ่านมาได้มอบวัสดุอุปกรณ์ให้แก่หน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น สำนักงานเกษตรอำเภอลำสนธิ โรงพยาบาล วัด โรงเรียน และอบต.เป็นต้น ในด้านของสิ่งแวดล้อม วิสาหกิจชุมชน แปลงใหญ่ข้าวโพดเขารวกพัฒนาก้าวไกล ให้ความสำคัญและใส่ใจในด้านสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก
กลุ่มให้ความสำคัญทางด้านนี้มากเลยครับเป็นอันดับที่1เลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นระบบมาตรฐาน GAP ด้วยนะครับในเรื่องของการเผานะครับ เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยถ้าเราเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเราเผาเนี่ยแปลงเนี่ยจะไม่มีอินทรีย์วัตถุนะครับทำให้ดินเสื่อมเร็วนะครับการไถกบตอซังและการปลูกพืชหมุนเวียนเนี่ยหรือปลูกพืชตระกูลถั่วเนี่ยจะช่วย ช่วยให้ดินมันร่วนซุยขึ้นนะครับ เหมาะในการปลูกพืชไร่นะครับ ก็กลุ่มจะเน้นเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับ ในเรื่องของการเผานะครับ และพื้นที่ของสมาชิกส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นพื้นที่สปกนะครับ ก็จะเป็นที่ที่ไม่รุกล้ำป่าสงวนนะครับ เป็นที่ที่เป็นเอกสารสิทธิ์ครับผม
จัดการอ่ะมันมีระบบขึ้นการ ขายของผลผลิตอ่ะมันก็มีตลาดรองรับ มีราคาประกันไว้ไม่ต้องกลัวว่าเราจะขายผลผลิตที่เราทำออกมาไม่ได้เพราะว่ามันกลุ่มแปลงใหญ่เขามีที่รองรับบริษัทที่รับพืชไร่ของเราอยู่แล้วค่ะที่ก็จะใช้บริการเครื่องหยอดข้าวโพดอ่ะ ค่าบริการก็ที่แปลงใหญ่จะคิดค่าบริการ ไร่ละ10 บาทจ้ะ มันก็ดีสำหรับคนที่ว่าไม่มีเครื่องจักรเพราะว่าเครื่องจักรที่เราได้มามันมีประสิทธิภาพกว่าของที่บ้านที่ใช้มาดั้งเดิมแล้วอันนี้มันมีการปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะ
ได้รับการสนับสนุนรวมกลุ่มกันซื้อรวมกลุ่มกันขาย ผลิตภัณฑ์ขายรวมกันทุกคนก็เมื่อก่อนทำการเกษตรก็เราไม่มีความหวังเลยว่าเราจะไปเป็นไง ถึงสิ้นปีมาเราก็ขาดทุนแต่ทุกวันนี้เราทำแล้วเราถือว่าเรามีกำไรหักต้นทุนไปแล้วเรายังมีกำไร ถึงเศรษฐกิจจะย่ำแย่ข้าวของราคาแพงเราก็ยังมีกำไรอยู่
ค่ะ ก็เข้าตั้งแต่รุ่นแรกเลยค่ะ ก็ประมาณ4 ปีค่ะ ก็พอได้เข้ามาก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่ารายจ่ายน้อยลงรายได้เพิ่มขึ้น ค่ะ แล้วก็ได้มาพบเจอกันคุยปรึกษา แบบ ปัญหาอะไรก็มาปรึกษากันก็ช่วยกันแก้ไขอะค่ะ